การเผชิญกับความเกลียดชังและการข่มขู่คุกคามที่ไม่มีทางเลือกเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมของเรา แต่เมื่อมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทย กัมพูชามูลนิธิผสานวัฒนธรรมได้รับการข่มขู่และการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมที่เชื่อมั่นในการปฏิบัติตามสิทธิมนุษยชน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมมูลนิธิผสานวัฒนธรรมได้ยื่นเรื่องร้องเรียนกรณีข่มขู่คุกคามต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กสม.ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังทำการกดดันชาวกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนโดยนำเสียงเฮลิคอปเตอร์และเสียงโหยหวนของผีเข้ามาในพื้นที่นั้น อังคณา นีละไพจิตรผู้แสดงความคิดเห็นและสมาชิกวุฒิสภาที่มีความกังวลต่อสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาได้รับการโจมตีและข่มขู่หลังจากแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ระบุถึงผลกระทบต่อรัฐบาลและการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมที่เชื่อมั่นในกฎหมายและสิทธิมนุษยชน แต่เมื่อมีการแสดงความคิดเห็นนี้กลับไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากฝ่ายตรงข้ามแต่มีการโจมตีและข่มขู่ต่ออังคณาและสมาชิกในครอบครัวของเธอซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความกลัวในสังคม มูลนิธิผสานวัฒนธรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มผู้เสียหายจากการบังคับสูญหายจึงได้ยื่นเรื่องร้องเรียนเพื่อให้กสม.ตรวจสอบและทำรายงานเสนอแนะทุกภาคส่วนเพื่อยุติการสร้างความเกลียดชังและการข่มขู่ซึ่งเป็นสิ่งที่มิควรเกิดขึ้นในสังคมของเรา แต่นี้ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นและความคาดหวังต่างกันใครจะเป็นผู้ช่วยให้สิทธิมนุษยชนได้รับการปฏิบัติตามในสังคมของเราความเห็นต่างๆของคุณเกี่ยวกับการรักษาสิทธิมนุษยชนและการปกป้องความเป็นมนุษย์เป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันเหตุผลกันได้เลย